สันทรายชายฝั่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติและลักษณะทางภูมิทัศน์แบบเฉพาะตัวในลักษณะเนินทรายชายฝั่งขนาดใหญ่วางตัวตั้งแต่บ้านบางเบิดตำบลทรายทองอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อเนื่องถึงบ้านถ้ำธงตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรมีระยะทางยาวประมาณ10 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ร่วม 2,000 ไร่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลสูงที่สุดถึง30 กว่าเมตรจัดว่าเป็นเนินทรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยพันธุ์พืชท้องถิ่นที่ขึ้นอยู่ในระบบนิเวศป่าเนินทรายซึ่งหาดูได้ยากในพื้นที่อื่นในประเทศไทยในปีพุทธศักราช
2564 กรมการท่องเที่ยวได้จัดทำแผนพัฒนา
ที่มุ่งส่งเสริมให้เนินทรายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศต้นแบบ
เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดหมายปลายทางแห่งใหม่ของนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวยังจังหวัดชุมพรและในปีงบประมาณ 2566 กรมการท่องเที่ยวได้จัดทำแผนพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวเนินทรายจังหวัดชุมพรหรือเส้นทาง Sand Dune Connectivity
เพื่อขับเคลื่อนเนินทรายชุมพรและแหล่งท่องเที่ยวในเส้นทางเชื่อมโยงสู่การเสนอขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานธรณีประเทศไทยโดยการเชื่อมโยงคุณค่าธรณีวิทยากับธรรมชาติวิทยาวัฒนธรรมและมรดกด้านอื่นๆและในระยะต่อไปจะพัฒนาและขับเคลื่อนสู่ระดับสากลในการเสนอชื่อยกระดับ
สู่การเป็นอุทยานธรณีโลกหรือ UNESCO Global Geopark
เส้นทาง Sand Dune Connectivity เป็นโครงข่ายเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจและมีคุณค่าโดยรอบเนินทรายชุมพรโดยมีวิสัยทัศน์การพัฒนาคือ
ต้นแบบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอุทยานธรณีเนินทราย
โดยขับเคลื่อนตามแนวคิด
เที่ยวเนินทรายงามแห่งสยามทะเลงามแห่งชุมพร
ด้วยการออกแบบพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆให้ได้มาตรฐานคงคุณค่าและอัตลักษณ์และเป็นการพัฒนาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมุ่งเน้นสร้างสรรค์สู่ความยั่งยืนในการดำเนินงานจัดทำแผนพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวเนินทรายจังหวัดชุมพรหรือเส้นทาง Sand Dune Connectivity ครั้งนี้เพื่อให้มีความพร้อมในการขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมจึงมีการคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพพร้อมพัฒนา 12 แห่งมาศึกษาสำรวจและออกแบบด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีที่เกี่ยวข้องโดยมีแนวคิดการพัฒนาดังนี้
สวนธรรมชาติเอื้องโมกพลุสระยายชีเป็นสระน้ำขนาดใหญ่มีพันไม้ป่าพลุขึ้นโดยรอบ
โดยเฉพาะเอื้องโมกพรุ
เป็นกล้วยไม้สายพันธุ์แวนด้าใบกลมออกดอกสีชมพูอมม่วงตลอดปี
พบที่จังหวัดชุมพรเพียงแห่งเดียวเท่านั้น
ซึ่งถือเป็นแหล่งชมเอื้องโมกพรุแห่งเดียวในสยาม
มีแนวคิดพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ชมเอื้องโมกพรุอย่างใกล้ชิดโดยไม่รบกวนธรรมชาติ
เขาบางเบิด
อยู่ในพื้นที่ทั้งจังหวัดชุมพรและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นภูเขาหินที่ยื่นจากแนวชายฝั่งแผ่นดินออกไปในทะเลเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวแนวผจญภัยปีนเขานิยมไปเพื่อชมธรรมชาติภายในมีถ้ำบางเบิดที่มีหินงอกหินย้อยที่สวยงามนอกจากนี้ยังมีหาดบางเบิดที่เป็นจุดขึ้นลงเรือท่องเที่ยวดำน้ำไปยังเกาะต่างๆและในวันเสาร์อาทิตย์ยังมีกิจกรรมถนนคนเดินอีกด้วยจากกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายจึงมีแนวคิดเชื่อมโยงกิจกรรมการท่องเที่ยวทั้งการปีนเขาชมธรรมชาติรวมไปถึงเดินซื้อของที่ถนนคนเดิน
ผาฝั่งแดง เป็นแหล่งธรณีวิทยาที่มีลักษณะพิเศษ คือ แนวหน้าผาสีแดงที่มีลวดลายสวยงาม ซึ่งชายหาดแห่งนี้เกิดขึ้นจากชายฝั่งที่มีลักษณะเป็นหินศิลาแลงที่ยกตัวขึ้น จนลักษณะเป็นหน้าผาซึ่งถูกคลื่นและลมทะเลกัดเซาะเป็นระยะเวลายาวนาน หินศิลาแลงตกลงสู่ชายฝั่งและลงสู่ทะเลจึงมีลักษณะชายหาดสีแดงแตกต่างจากหาดทั่วไป
จึงมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของพื้นที่
และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยว เกาะเตียบ
เป็นเกาะเล็กๆ คล้ายตะปูเสียบลงไปในทะเล ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลใส อยู่ใกล้จุดดำน้ำ บริเวณหาดทรายเต็มไปด้วยเปลือกหอยทับทิม มีหมู่บ้านชาวประมงที่ยังคงวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านเอาไว้ จึงมีแนวคิดการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวที่ส่งเสริมการเชื่อมโยงของกิจกรรมท่องเที่ยวทางทะเลและชายหาดไว้ด้วยกัน ผ่านแนวคิดลานทะเล ห้องเรียนป่าชายเลนธรรมชาติทุ่งมหา
ผืนป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์
มีทั้งแหล่งศึกษาระบบนิเวศ
และสัตว์นานาชนิด
ชุมชน
ที่มีทั้งวิถีชีวิตการทำประมง และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่เข้มแข็ง
เพื่อพัฒนาจุดเด่นด้านการท่องเที่ยว จึงส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติ ระบบนิเวศป่าชายเลน ให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ ผ่านแนวคิดห้องเรียนธรรมชาติ
ลาดเลทุ่งมหา ตลาดชุมชนที่รวมตัวกันบริเวณชายหาดข้างสะพานปลา
ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก สามารถนั่งทานอาหารทะเลสดๆ
พร้อมชมวิวริมทะเลและวิถีประมงพื้นบ้าน มีบริการที่พักโฮมสเตย์ เรือนำเที่ยว ตกปลา ตกหมึก ดำน้ำชมปะการัง และเป็นแหล่งดำน้ำที่มีโอกาสพบฉลามวาฬได้บ่อยที่สุดที่หนึ่งของประเทศ
จึงส่งเสริมการสร้างบรรยากาศของตลาดผ่านการออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ สร้างสรรค์แสงไฟยามค่ำคืน
หาดถ้ำธง หาดทรายสวยงาม วางตัวต่อเนื่องกับเนินทรายงาม น้ำทะเลใส เหมาะแก่การพักผ่อนและเล่นน้ำทะเล อยู่ใกล้ชุมชนวิถีประมง ร่มรื่นด้วยทิวสน
ส่งเสริมให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ผ่านแนวคิดหาดสร้างสรรค์
เกาะทะลุ เกาะรูปร่างยาวรี มีหาดทรายขาวและน้ำใส ๆ อีกทั้งยังเป็นจุดดำน้ำตื้นที่มีทั้งปลาสวยงาม และปะการังอีกหลายชนิด
เพื่อพัฒนาจุดเด่นด้านการท่องเที่ยว จึงมีแนวคิดเชื่อมโยงกิจกรรมการท่องเที่ยว คือการดำน้ำดูปะการัง และการท่องเที่ยวบนเกาะไว้ด้วยกัน
หาดทุ่งทราย
เป็นชายหาดที่ซ่อนตัวอยู่ในอ่าวเล็กๆ บรรยากาศเงียบสงบ มีชายหาดสีขาว เม็ดละเอียด
มีไม้ชายหาด สนทะเลล้อมรอบ
ด้วยบรรยากาศเงียบสงบแตกต่างจากหาดอื่นๆ จึงสร้างสรรค์บริบทของพื้นที่ก่อให้เกิดความซาบซึ้งในความสวยงามของชายหาดและท้องทะเล ภายใต้แนวคิดบรรยากาศดี อากาศดี ทิวทัศน์สวยงาม
แหลมแท่น เนินเขาที่อยู่สุดอ่าวบ่อเมาทางด้านทิศใต้เป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เมื่ออยู่ด้านบนสามารถมองเห็นทัศนียภาพของอ่าวบ่อเมาและเกาะไข่ได้ชัดเจน
เป็นจุดชมวิวที่เรียกได้ว่าดินแดนสองตะวันสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกอย่างสวยงามทั้งสองช่วงเวลาจากความโดดเด่นในการเป็นจุดชมวิวจึงออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ในแนวคิดลาดแหลมแท่น
เขาดินสอ ยอดเขาสูงสุดในเขตอำเภอปะทิว มีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของทะเลทั้ง3อ่าว ได้แก่ อ่าวบ่อเมา
อ่าวทุ่งวัวแล่น
อ่าวสะพลี เป็นแหล่งชมนกเหยี่ยวที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของโลกในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมของทุกปี จะเต็มไปด้วยฝูงเหยี่ยวสายพันธุ์ต่างๆ กว่า100สายพันธุ์ที่อพยพเข้ามาจนกลายเป็นเทศกาลแลเหยี่ยวอพยพ มีแนวคิดการพัฒนาปรับปรุง สิ่งก่อสร้าง หอดูนก การปรับภูมิทัศน์ และการติดตั้งป้ายเตือน และป้ายบอกระยะในการชมนก ศูนย์ข้อมูลส่งเสริมการท่องเที่ยวเนินทรายชุมพร ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลปากคลอง มีบทบาทการให้ข้อมูล และประชาสัมพันธ์ เส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยง เอกลักษณ์การท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ มีแนวคิดการพัฒนาการปรับปรุงอาคาร การสร้างโมเดล เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการให้ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยว หรือผู้ที่สนใจทั่วไป
จากแนวคิดการพัฒนาพื้นที่เชื่อมโยงทั้ง 12 แห่งนี้ รวมไปถึงแผนพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวเนินทราย จังหวัดชุมพร Sand Dune Connectivity กรมการท่องเที่ยว มุ่งหวังว่าเส้นทาง Sand Dune Connectivity นี้จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงเนินทรายชุมพร และ
จะมีส่วนในการฟื้นฟูและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ได้คุณภาพและมาตรฐานในการพัฒนาและยกระดับสู่การเป็นอุทยานธรณีประเทศไทย และอุทยานธรณีโลกของยูเนสโก จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงข่าย Thailand Riviera เส้นทางท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลด้านตะวันตก